ไปชมไฮไลท์ของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 คู่แรกครับที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับอิรักในชุดสีขาวเจอกับอินเดียครับคู่นี้เพียงแค่ 16 นาทีครับเป็นนาวเรม สิงห์นะครับทำประตูขึ้นนำให้กับอินเดียครับจากการบุกขึ้นมาครั้งแรกของพวกเขาครับ ลูกจ่ายตัดมาให้ของซาฮานอับดุลซามัดครับแล้วก็ยิงกดเรียดเสียบเสาแรกครับยาลานั้นปิดไม่อยู่ครับ เกมออกสตาร์ทมาเป็นรองครับแต่ว่าอินเดียกลับได้ประตูขึ้นนำก่อนและจากนั้น อิรักมาได้จุดโทษจังหวะนี้ครับ ลูกยิงของบาชาเรซานะครับไปโดนแขนของประการหลังของอินเดียครับ ซันเทส จิงการครับเป็นจุดโทษครับ หลักคนที่รับหน้าที่สังหารก็คืออาลีอันฮามาดีครับ ยิงจุดโทษตีเสมอนาที 28 ให้กับอิรักครับ กองหน้าจากสโมสร วิมเบิลดันครับในลีกทูของอังกฤษ ครึ่งแรกนั้นเสมอกัน1-1ครับจากนั้นครึ่งหลังครับ จังหวะบุกขึ้นมาของอินเดียแล้วเป็นผู้รักษาประตู ของอิรักกัปตันทีมครับยาลานฮัสซันครับรับบอลพลาดครับ แล้วบอลนั้น เข้าประตูตัวเองครับรับบอลลูกนี้ไม่อยู่ครับ <laughs> บอลกระดอน กลับมาเข้าประตูตัวเองครับนาทีที่51ครับทำให้อินเดียขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เป็นอิรักที่โหมบุกอย่างหนักครับพับสนามบุกแล้วได้หยอดจังหวะนี้แล้วมาได้จุดโทษลูกที่2ครับ เป็นไอเมนฮุเซนครับ โดนนิคิวภูจารีครับทำฟาวล์ในเขตโทษ ในช่วง10 นาทีสุดท้ายครับเนี่ยโหโดนดึง แล้วกดไว้เลยครับ แล้วก็เป็นทางด้านของไอเมนฮุเซนลุกขึ้นมาสังหารลูกนี้ครับ ตีเสมอนาที80ครับเป็น2-2และเป็นลูกที่15ของเขาในนามทีมชาติครับยิงเยอะที่สุด ในทีมชาติอิรักชุดนี้ครับ ช่วงท้าย อิรักเหลือ10 คนจังหวะนี้ครับซิดานอิกบาลครับอดีต เด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันไปเล่นในฮอลแลนด์ครับ โดยผู้เล่นของอินเดียดึงแล้วโมโหครับฉุนขาดโอ้โหชักศอกนี้เต็มเบ้าตาผู้เล่นของอินเดียครับโดนไล่ออกเลยครับต่อหน้าต่อตาคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนผู้ตัดสินในเกมนี้แล้วก็จบเกมครับ90 นาทีบวกทดเวลาอีก4 นาทีครึ่งหลัง เสมอ 2-2 ครับ ทำให้คู่นี้ต้อง ดวลจุดโทษตัดสินครับปรากฏว่า ลูกแรกของอินเดียครับ แมนนวลเฟอร์นันเดสยิงชนเสาครับ และจากนั้นอิรัก ยิงไม่พลาดเลยครับ5คนเข้าหมดครับ ทำให้ชนะอินเดียไป5-4ครับ อิรักก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่2ครับจากการเดินทางมาแข่งขัน Kings Cup เป็นครั้งที่2ของพวกเขานะครับรอเจอกับทีมชนะระหว่างทีมชาติไทยกับเลบานอนที่จะลงสนามเป็นคู่